แต่ผมกล้าพูดเพราะมันคือความจริง ทุกอย่างวางแผนมาร่วมร้อยปีที่จะล้มสถาบันกษัตริย์ล้มสถาบันชาติล้มสถาบันศาสนาเปลี่ยนไทยให้เป็นดินแดนอิสลาม
เรารู้สึกอยู่หรือเปล่าว่าเรากำลังถูกใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเป็นเครื่องมือปั่นหัวประชาชนให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความร้าวฉาน เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ทุกวันนี้เราจะได้ยินคำหนึ่ง มุสลิมจะครองประเทศแล้วมุสลิมจะครองประเทศแล้วขอโทษครับมันไม่มีใครเอาศาสนาไหนมาครองประเทศได้หรอกยกเว้นเขากำลังสร้างความหวาดกลัวเขากำลังสร้างความระแวงเขากำลังให้คนไทยไม่ไว้ใจกัน เพื่อที่จะเกิดความขัดแย้งโดยเอาศาสนามาเป็นเครื่องมือเอาศาสนามาบังตาเรา วันนี้ ผมพูดออกไปอาจจะมีหลายคนเห็นขัดแย้งกับผมเพราะมันคือเรื่องละเอียดอ่อน แต่เราต้องปรับความเข้าใจกันว่า
จังหวัดสุพรรณบุรี มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำจังหวัด จังหวัดสุพรรณบุรี มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำจังหวัด
สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งที่ผมพูดออกไปอาจจะขัดใจพี่น้องด้วยกันเอง นะครับเพราะผมเชื่อว่าพี่น้องทั้งที่นั่งอยู่ตรงนี้และที่ดูอยู่ทางบ้านและที่จะดูย้อนหลังมีพี่น้องของเราหลายคนส่งเสริมพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ผมจะยืนยันจุดของผม ผม คือคนหนึ่งที่ต่อต้านการให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเพราะเรามีพื้นฐานที่บอกว่าทุกศาสนาหรือแม้แต่คนไม่นับถือศาสนาเท่าเทียมกันหมดเราเป็นรัฐฆราวาสไม่ใช่รัฐนักบวชไม่ใช่รัฐศาสนา เราต้องปกครองด้วยหลักสิทธิหลักเสรีภาพหลักหน้าที่หลักความเสมอภาคหลักยุติธรรมหลักนิติธรรมหลักเนติธรรม นะครับดังนั้นการเอาศาสนาเข้ามายุ่งกับการเมืองเมื่อไหร่เกิดความขัดแย้งขึ้นแน่ๆนะครับเพราะคนเรามีคนคนเรามันมีหลายความคิดหลายความเชื่อ เราจะต้องไม่มีคำว่าพวกพุทธ เราจะต้องไม่มีคำว่าพวกอิสลาม เราจะต้องไม่มีคำว่าพวกคริสต์ ไม่มีคำว่าพวกฮินดูเราจะมีคำคำเดียวคือประชาชน